สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่สื่อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆชมคลิปให้จบด้วยนะครับ ข้อมูลจะได้ไม่ตกหล่น แล้วก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลความรู้ดีๆ ที่ทางช่องนั้นนำมาฝากนะครับ ในคลิปนี้ผมจะ นำเหรียญห้าบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นเหรียญแบบหมุนเวียนมาให้ชมนะครับ ซึ่งผมได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ไม่คิดว่าจะได้นะครับ ดีใจมากนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ และที่สำคัญนะครับ เป็นเหรียญที่ ผลิตน้อยในอันดับที่สามนะครับ ในเหรียญห้าบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนนะครับ เหรียญนี้นะครับ จะเป็นปีพศอะไรนะครับ ก็คอยชมคอยฟังนะครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นแบบ พระเศียรใหญ่นะครับ หรือว่าแบบบางนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแบบบางนะครับ หรือว่าแบบพระเศียรใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ จำนวนการผลิตนั้นไม่เยอะนะครับ ถ้าแบบบางนะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหกล้านนะครับจำนวนการผลิตนะครับ ก็ จำนวนการผลิตก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับหกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยในอันดับที่สามนะครับ ในเหรียญห้าบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนนะครับ แต่ว่าเหรียญห้าบาทปีพศนี้มีด้วยกันสองแบบนะครับ ก็คือแบบบางแบบเหรียญนี้นะครับ หรือว่าแบบพระเศียรใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีแบบพระเศียรเล็กนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ หรือว่าแบบหนานะครับ เหรียญจะหนากว่ากันนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบหนานะครับ ยังไม่เป็น ที่สนใจนะครับ ก็เพราะว่า จำนวนการผลิตนั้นเยอะมหาศาลเลยนะครับ สองร้อยล้านเลยนะครับ ถ้าแบบพระเศียรเล็กนะครับ แบบเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับจำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่สองร้อยยี่สิบล้าน สี่แสนหกหมื่นสามพันสองร้อยเหรียญเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะมหาศาลนะครับ แต่ว่าถ้าแบบบางนะครับ ในปีพศเดียวกันนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ถ้าแบบบางนะครับ ก็จะ นักสะสมนั้นเริ่มที่จะเก็บแล้วนะครับ เพราะว่าอนาคตต่อไปข้างหน้านั้นมีราคาแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะมากจะน้อยเท่าไหร่ก็ ต้อง คอยดูนะครับ แต่ว่าเรื่องราคาซื้อขายนั้นอนาคตต่อไปข้างหน้ามีแน่นอนนะครับ แล้วก็ในระบบหมุนเวียนนั้นหายากแน่นอนนะครับ ผมเพิ่งได้มานะครับ ที่จริงแล้วผมก็มีอยู่ หลายเหรียญพอสมควรนะครับ ถ้าผมเจอผมจะเก็บทุกเหรียญนะครับ ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแบบบางนะครับ เก็บเลยนะครับ ไม่ทำให้จนแน่นอนนะครับ ไม่ทำให้เสียหายนะครับ ถ้าเก็บเหรียญปีพศนี้นะครับ การเก็บก็คือการออมนะครับ ถ้าเรา จำเป็นจริงๆก็นำไปซื้อของได้เช่นเดิมนะครับ